เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบสินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุด เพราะว่ามันรับเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชี การที่เรามีเงินเนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก แล้วก็ในที่นี้ก็จะเน้นในเรื่องของการดูแค่สเตทเมนต์เป็นหลัก เพราะว่าเขาจะคำนวณวงเงินจากรายได้ของคุณ ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ต้องค้ำประกัน เอาเป็นว่าเป็นการเอาใจใครหลายๆคนละกันที่ต้องการสินเชื่อประเภทต่างๆ แล้วก็เน้นให้เลยรวมให้เลยเนี่ยว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลละกัน คนที่ทำงานประจำเนี่ยขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่ายังไงคุณก็สามารถจะกู้ได้ทุกสินเชื่ออยู่แล้วถูกไหม ส่วนคนที่เขาไม่มีเอกสารแสดงรายได้ อย่างเช่นคนที่ประกอบอาชีพอิสระ กลุ่มคนที่เขาเป็นเจ้าของกิจการที่เขาไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย เวลาเขาจะขอกู้เงินจริงๆเนี่ย เขาก็คงจะใช้ได้เพียงสเตทเมนต์ที่เขามีเนี่ยนะ ไปเข้ารับการพิจารณา แล้วสเตทเมนต์ที่ดีที่ควรจะใช้เลยเนี่ยก็คือสเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือนขึ้นไป หรือไม่ก็ 1 ปี สินเชื่อต่อไปนี้เน้นว่ามันไม่มีหลักประกัน แล้วก็อยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดละกัน วันนี้จะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะสรุปให้ดูเลยว่า เงินด่วนในปี 2022 เนี่ยนะ มีอะไรที่คุณสามารถจะสมัครแล้วก็ยื่นกู้ได้บ้าง เริ่มกันที่ SCB หรือว่าไทยพาณิชย์ เขาก็จะมีให้คุณได้สมัครอยู่ 2 ตัวด้วยกัน คือ 1 Speedy Loan ตัวนี้จะรับเป็นวงเงินก้อนแล้วก็โอนเข้าบัญชี SCB หรือถ้าคุณมีบัญชีพร้อมเพย์เนี่ย คุณก็ทิ้งเอาไว้ได้เลย แล้วจะบอกว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Speedy Cash มันก็จะคล้ายๆกับบัตรกดเงินสดนี่แหละ คือรูดซื้อสินค้าได้ ไอ้ที่พูดมาทุกตัวก็สามารถสมัครผ่าน SCB Easy App ได้เลยนะ หากว่าคุณเดินบัญชีกับ SCB ตั้งแต่ 6 เดือนหรือว่า 1 ปีขึ้นไปเนี่ย คุณมีโอกาสในการอนุมัติที่ค่อนข้างสูงมากเลย ถัดมาก็กสิกร คือกสิกรเนี่ยนะ เขาจะเน้นไปกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือไม่ก็เจ้าของกิจการก็ได้ที่เขาไม่ได้จดทะเบียนไว้ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีใบภาษีทวิ 50 ด้วยแล้วเนี่ย คุณก็เอาสเตทเมนต์ไปด้วยสมทบกันเนี่ยนะ คุณก็สามารถสมัครสินเชื่อได้นะ เขามีสินเชื่ออยู่อย่างน้อย 4 ตัวเลย ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อ Express Cash รู้ไหมว่ามันเป็นบัตรกดเงินด่วนนี่แหละ แล้วก็รูดซื้อสินค้าได้ แต่ในขั้นตอนแรกที่คุณสมัครกรอกข้อมูลเนี่ย ถ้าคุณติ๊กคำว่า Cash Day 1 เนี่ยนะ เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณก่อน ส่วนบัตรเนี่ยเขาก็จะส่งตามมาที่บ้าน 2. สินเชื่อ Express Loan หรือว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะ ในรูปแบบของสินเชื่อเงินด่วน 3. ก็จะเป็นบัตรเครดิต ซึ่งที่นี่เขาจะมีให้คุณได้เลือกมากมาย สุดท้ายแล้วก็เป็นสินเชื่อเงินด่วนเพื่อธุรกิจ ก็จะออกแบบมาให้เป็นแบบโลนแล้วก็เป็นแบบ OD ทุกๆตัวที่พูดมาสมัครผ่านแอป K-PLUS ได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณมีการเดินบัญชีกับกสิกรนะตั้งแต่ 6 เดือนหรือว่า 1 ปีขึ้นไปเนี่ย คุณก็มีโอกาสในการอนุมัติที่สูงมาก แต่ว่าคนที่เดินบัญชีกับธนาคารอื่น คุณก็สามารถจะยื่นสมัครได้ด้วยนะ ต่อมา Cash Joy ใน Cash Joy ในปัจจุบันมีถึง 3 สินเชื่อด้วยกันให้คุณได้เลือก 1. สินเชื่อหมุนเวียน 2. สินเชื่อบัตรกดเงินสด และ 3. สินเชื่อผ่อนมือถือ คุณสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ของ Cash Joy ได้ค่อนข้างสะดวกสบาย หรือคุณอยากจะไปตามบูธ Cash Joy ก็ได้นะ หรือที่เจมาทุกสาขาทั่วประเทศ อันนี้คุณเลือกตามสะดวกได้เลย ถัดมามาดูกันที่ Money Thunder ปัจจุบันก็ยอดฮิตติดกระแสเหมือนกันนะ เป็นของบริษัท SCB Abacus เป็นบริษัทลูกของ SCB นี่แหละ เดิมชื่อเก่าเนี่ยก็คือเงิน Thunder แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่ ปัจจุบันในแอปนี้มี 2 สินเชื่ออยู่ในแอปเดียวเลยนะ คือ 1 สินเชื่อ Nano Finance ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าตัวแรกเลย ให้กู้คนละ 100,000 บาท และ 2 สินเชื่อส่วนบุคคล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขา วงเงินสูงสุดนี่ 1 ล้านบาทกันเลย สมัครผ่านแอป Money Thunder นะ คือพอคุณโหลดแอปมาปุ๊บ คุณก็สมัครได้ปั๊บเลย ต่อมา Dolphin Money ตัวนี้สามารถสมัครผ่านแอป Dolphin Money ได้ทันที แล้วก็จะเป็นรูปแบบของบัตรกดเงินสดที่สามารถจะใช้เป็นวงเงินหมุนเวียนได้ ค่ายนี้เนี่ยเขาจะเป็นพันธมิตรกับธนาคารกสิกรไทย ถัดมาก็เห็นว่าน่าจะเป็นของ AEON นะ หรือว่าสินเชื่อเติมสุขนี่แหละ รูปแบบของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของวงเงินพร้อมใช้ แต่เวลาในการสมัครเนี่ยนะ คุณจะต้องไปสมัครโดยการโหลดแอป Digital Your Cash มาก่อน แล้วค่อยสมัครผ่านแอปของ Digital Your Cash เข้าไป อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆนะ ก็คือสินเชื่อ Paydi ตัวนี้จะเป็นของคนไทยเลยนะ คือคนไทยเนี่ยเขาจัดทำจัดตั้งมาเป็นบริษัทคนไทย แล้วก็เขาก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้ยืมเงิน แต่ว่าเงินที่ให้เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่หลักพันนะ สมัครผ่านแอป Paydi ได้เลย ซึ่งตอนนี้อาจจะแค่หาดาวน์โหลดได้จากแอป Android เท่านั้น ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ Rabbit Card ซึ่งก็คล้ายๆมีความโด่งดังเหมือนกับ Snapcat นะ แล้วเขาก็จะมีสินเชื่อให้คุณได้เลือกอยู่ 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสินเชื่อผ่อนตามใจ แล้วตัวที่ 2 ก็จะเป็นสินเชื่อเงินพร้อมใช้ สมัครผ่านแอป Rabbit Card ได้แหละ แล้วก็โหลดได้จาก iOS จาก Android ได้หลากหลายเลย มาดูในส่วนของค่าย True กันบ้างกับสินเชื่อที่สมัครผ่านแอปในแอป True Money Wallet ง่ายๆ 1. True Pay Next หรือว่า True เงินติดมือเนี่ย คือใช้ซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการกับร้านค้าที่เขาร่วมรายการ โดยการใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet นี่แหละค่อนข้างง่าย และ 2 ก็เป็น True Pay Next Extra ตัวนี้บอกเลยว่าคุณอาจจะต้องไปสมัครที่ True Shop เพราะว่าอะไรเขาจะให้คุณเนี่ยเป็นเงินก้อนเอามาใช้ ปิดจบด้วยสินเชื่อที่เป็นขวัญใจกับทุกๆคนที่มีรายได้น้อยนะ นั่นก็คือเมืองไทยแคปิตอล เขาก็จะมีสินเชื่อที่คุณสามารถจะเข้าไปสมัครได้เนี่ยก็คือ 1 สินเชื่อ 5,000 บาท เขาก็จะเน้นไปกับคนที่ยังไม่มีสินเชื่อกับเมืองไทยแคปิตอลมาก่อน แล้ว 2 สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นลูกค้าของเขาก่อนนะ คุณถึงจะได้รับสินเชื่อตัวนี้ไป เน้นเลยนะว่าถ้าคุณไม่อยากถูกหลอก คุณไปสมัครที่สาขาเท่านั้น